การเกิดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยเยอะขึ้นเนาะเพราะว่ามีการดื่มสังสรรค์นะครับแต่จริงๆนอกเหนืออุบัติเหตุทางถนนเนี่ยก็ยังมีประเด็นอื่นๆเนาะเช่นการดื่มแล้วทะเลาะเบาะแว้งเนาะควบคุมสติไม่ได้ไปยิงกันไปไปทุบตีกันนี่ก็มีเหมือนกัน สถิติประเทศไทยเป็นอย่างไรเนาะเรามีสถิติอยู่สองตัวหลักนะครับสถิติตัวแรกนี่บอกว่าสัดส่วนนักดื่มเป็นอย่างไรเนาะจริงๆต้องยอมรับว่าสัดส่วนนักดื่มที่ผ่านมาสักยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับข้อมูลเนี่ยคนไทยจะดื่มอยู่ที่ประมาณสักสามสิบต้นๆยี่สิบปลายๆอย่างเงี้ยตลอดเนาะล่าสุดข้อมูลปีหกสี่เนี่ยเราบอกว่าคนไทยเนี่ยร้อยคนจะดื่มอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดคนเนาะยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเยอะไหมเอ่อถ้าเราฟังเงี้ยอาจจะดูไม่เยอะเนาะสิบคนเราเห็นคนดื่มสามคนเนาะแต่ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับประเทศใกล้เคียงเนาะประเทศใกล้เคียงเนี่ยปรากฏว่าในอาเซียนเราเนี่ยเราดื่มเป็นระดับสามสูงสุดเป็นระดับสามซึ่งยังไงเราก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีเนาะลองจากลาวลองจากพวกเวียดนามอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแอลกอฮอล์เนาะเอ่อมีผลกระทบเนี่ยในทางวิชาการเราจะมองผลกระทบเป็นสองด้านหลักนะครับด้านที่หนึ่งเนี่ยเราบอกว่าเป็นเรื่องของด้านสุขภาพนะครับผมคิดว่าทุกคนเข้าใจแหละแต่จริงๆทางการแพทย์เราจะพยายามแบ่งมันอีกเป็นสองรูปแบบนะฮะรูปแบบที่หนึ่งเป็นผลกระทบ ที่มันเกิดเฉียบพลันเนาะความหมายคือดื่มปุ๊บเกิดปัญหาปั๊บเช่นอะไรอุบัติเหตุเนาะกินแล้วทะเลาะวิวาทกันในร้านอะไรเงี้ยนี่คือผลกระทบ ต่อร่างกายระยะสั้นนะครับระยะยาวเนี่ยก็มีเหมือนกันเช่นถ้าเกิดที่พวกเรารู้จักกันดีเช่นโรคตับนะครับตับแข็งมะเร็งตับผลกระทบต่อปัญหาในครัวเรือนนะฮะปัญหาเรื่องของความยากจนใช่ไหมความหมายคือจริงๆเรามีข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจมากคือคนที่มีรายได้น้อยๆเนี่ยเราใช้เงินประมาณครึ่งหนึ่งไปกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะซึ่งเนี่ยเป็นเป็นข้อมูลของประเทศไทยเองซึ่งอันนี้ก็เป็นผลกระทบต่อทางด้านสังคมรวมถึงทางด้านเศรษฐกิจในในประเทศไทยครับ เปรียบเทียบง่ายๆแล้วกันนะครับสมมติว่าถ้าเกิดผู้หญิงกับผู้ชายดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่เท่ากันเนี่ยถามว่าผลกระทบจะเกิดขึ้นกับใครมากกว่ากันเนาะหนึ่งต้องตอบว่าผลกระทบอาจจะเกิดกับผู้หญิงมากกว่าเนาะซึ่งสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่น่ากังวลเหมือนกันทางการแพทย์ผู้หญิงเนี่ยเรามีส่วนใหญ่ร่างกายเล็กกว่านะฮะน้ำในตัวน้อยกว่าความหมายคือเลือดในตัวน้อยกว่านะฮะฉะนั้นเมื่อดื่มปริมาณแอลกอฮอล์ที่เท่ากันเนี่ยปรากฏว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปอยู่ในเลือดที่น้อยกว่าฉะนั้นความเข้มข้นมันก็สูงกว่า ผลกระทบต่อร่างกายก็จะเยอะกว่าเนาะอีกอันนึงที่ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญทางสังคมไทยเลยคือแนวโน้ม เริ่มเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้อัตราส่วนเนี่ยความชุกของผู้ชายยังดื่มเยอะกว่าผู้หญิงแต่แนวโน้มสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้หญิงเริ่มดื่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งสิ่งนี้ในทางวิชาการเราก็มองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันแล้วก็บริษัทธุรกิจเนี่ยพยายามจะเติมตรงนี้เพราะเขามองว่าผู้ชายเนี่ย ดื่มเต็มที่แล้วนะประมาณประมาณประมาณเนี่ยเต็มที่แล้วผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเพิ่ม ลูกค้าได้อีกเยอะจริงต้องบอกว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยคือถ้าถ้าในเชิงวิชาการเราบอกว่าเป็นพวกอะโคป๊อปนะคือเป็นสินค้าแอลกอฮอล์พร้อมดื่มนะถ้าตอนนี้เราเข้าร้านสะดวกซื้อต่างๆเราจะเห็นพวกนี้เนี่ยมากกว่าซึ่ง บริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือพวกบริษัทที่นำเข้าสินค้าเหล่านี้เนี่ยเขาเล็งเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าที่สำคัญหลักของเขาครับ ต้องบอกว่าโอเคในช่วงเทศกาลเนี่ยถามว่าปัญหาอะไรเยอะที่สุดเนาะปัญหาที่เยอะสุดเนี่ยคงเป็นบอกว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุทางถนนนะครับแต่จริงๆนอกเหนืออุบัติเหตุทางถนนเนี่ยก็ยังมีประเด็นอื่นๆเนาะเช่นการดื่มแล้วทะเลาะเบาะแว้งเนาะ ควบคุมสติไม่ได้ไปยิงกันไปไปทุบตีกันนี่ก็มีเหมือนกันเออถ้าเกิดเปรียบเทียบช่วงเทศกาลเนี่ยต้องบอกว่าชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเออการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยเยอะขึ้นเนาะเพราะว่ามีการดื่มสังสรรค์นะครับปีที่แล้วเนี่ยมีคนตายประมาณสามร้อยกว่าคนเนาะถ้าเกิดเปรียบเทียบสามปีที่ผ่านมาแนวโน้มลดลงนะครับแต่ลืมว่าเรามีประเด็นเรื่องโควิด สิบเก้า เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยฉะนั้นสิ่งที่ นักวิชาการกังวลรวมถึงกระทรวงสาธารณสุขกังวลคือหลังจากนี้เนี่ยยิ่งมีกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นเนาะกระตุ้นการท่องเที่ยวมากขึ้นเนี่ยตัวเลขจากสามร้อยสิบเจ็ดคนในปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้จะสูงขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับเราคิดว่าการที่ขยายเวลาเปิดสถานบริการหรือการขายเนี่ยถึงตีสี่เนี่ยยังไงก็ตามมีผลเสียแน่นอนเนาะถามว่าเราเข้าใจรัฐบาลนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่มุมมองของนักวิชาการเรามองว่าการจะเปิดอย่างนี้เนี่ยมีผลดีแต่จริงๆมันมีผลเสียตามมาด้วยซึ่งเรายังไม่ได้เห็นรัฐบาลทำมาตรการในการที่จะ รองรับผลเสียที่จะเกิดขึ้นซึ่งส่วนใหญ่ที่เรากังวลก็คืออุบัติเหตุทางถนนแหละนะครับขับรถแล้วก็ไปชนเนาะผมขออนุญาตยกตัวอย่างสองประเทศนะฮะประเทศนอร์เวย์เนี่ยปรากฏว่าเขาลองเปิด การขายสถานบริการอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยปรากฏว่าหนึ่งชั่วโมงที่เขาเปิดเนี่ยอุบัติเหตุเนาะการทำร้ายร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะรวมถึงที่อัมสเตอร์ดัมเหมือนกันอัมสเตอร์ดัมก็คล้ายกันนะครับขยายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเกิดการทะเลาะเบาะแว้งการกระทบกระทั่งทางด้านร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้นในหลักประมาณสิบกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตลอดนะครับต้องบอกว่าแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยตัวเอทานอลเนี่ยตัวที่มันออกฤทธิ์เนี่ยเป็นในทางการแพทย์เราว่าเป็นสารกดประสาทนะครับแต่สารกดประสาทเนี่ยมันออกฤทธิ์ในระดับ ที่แตกต่างกันซึ่งถ้าเกิดดูแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยระดับนี้ก็ทำให้คนเนี่ยเริ่มมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดไปถ้าระดับนี้เนี่ยจริงๆไปขับรถก็เสี่ยงแล้วนะฮะระดับที่สูงมากสักสามร้อยหรือห้าร้อยเนี่ยระดับนั้นเนี่ยทำให้กด การหายใจได้เนาะความหมายคือกด สมองส่วนที่ควบคุมการหายใจเนี่ยทำให้เสียชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะฉะนั้นก็มีฤทธิ์กดประสาทในระดับที่แตกต่างกันครับเราก็ไม่อยากให้คนที่ทั้งคนที่ไม่ดื่มเนาะต้องมาเกิดผลกระทบที่ร้ายแรงเนาะแม้ว่าเป็นเรื่องการเสียชีวิตหรือการเกิดอุบัติเหตุการพิกงพิการเนี่ยเราคงไม่อยากเห็นภาพเหล่านั้นเนาะแล้วก็ตัวเลขสามร้อยสิบเจ็ดในปีที่แล้วเนี่ยเราก็คาดหวังว่าการเสียชีวิตจะต่ำลงกว่านั้นในปีนี้นะครับ